สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีครับที่จะ นำเสนอหุ้นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน SET50 นะครับก็เป็น หุ้นที่สมาชิกหลายท่านก็ให้ความนะครับสนใจนะครับ แล้วก็ผมก็ไปช่วยรีวิวนะครับมาให้ท่านสมาชิกได้ ใช้ประกอบการลงทุนนะครับ WHA เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ อยู่ใน SET50 นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีความนะครับแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของ ธุรกิจพอสมควรนะครับนะฮะ ธุรกิจของเขาเนี่ยก็มีอยู่หลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโลจิสติกนะครับ ธุรกิจโลจิสติกเนี่ยก็ถือว่าได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งทีเดียวนะครับในเรื่องของ warehouse นะครับในเรื่องของการให้บริการอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งพื้นที่ทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมด 2.3 ล้านตารางเมตรนะครับก็เป็นทรัพย์สินของบริษัทนะครับซึ่งเขาก็ บริหารจัดการเองตรงนั้นไปนะครับอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็ณตอนนี้ก็มีอยู่9แห่งแล้วครับแล้วก็อีก3แห่งอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก10,000ไร่ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ธุรกิจที่3จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็พลังงานนะครับโดยเฉพาะพลังงานน้ำนะฮะตรงนี้ก็ค่อยๆมีการรับรู้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับธุรกิจที่4จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับนะตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่เขาเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ผมให้ดูงบการเงินนะครับนะฮะล่าสุดที่เขาประกาศออกมานะครับเมื่อสิ้นสุดนะครับ31 ธันวาคม 62 นี้นะครับนะฮะ ธุรกิจแต่ละอย่างที่เขา สร้างรายได้มาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในเรื่องของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับธุรกิจพลังงานธุรกิจน้ำนะครับ แล้วก็กลุ่มโลจิสติกอะไรต่างๆที่ได้เรียนให้ทราบมาเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าดูธุรกิจของเขาเนี่ยธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับการ มีรายได้นะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆอยู่2ธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับส่วนธุรกิจน้ำแล้วก็ธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้รองลงมานะครับนะฮะทั้งใน ประเทศเองก็ต่างประเทศนะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยดูเหมือนว่าธุรกิจน้ำแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เขาทำอยู่นะครับก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของ รายได้นะครับมีการขาดทุนอยู่พอสมควรนะครับ เมื่อสิ้นสุด31 ธันวาคม 62 นี้นะครับรายได้ของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 3,900 ล้านบาทนะก็ถือว่าเป็นกำไรออกมานะครับนะฮะนั้นผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของธุรกิจที่เขามีการพัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิมเนี่ยนะครับนะการเข้าไปลงทุนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าจังหวะมีความเหมาะสมบ้างหรือยังนะครับแล้วก็งบการเงินต่างๆเนี่ยดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมขยายงบการเงินออกมาให้ดูเพื่อที่จะเห็น นะครับการพัฒนาของเขาครับตั้งแต่ปี 58 จนถึงปี 62 นะครับว่ามีการพัฒนาอย่างไรนะครับ สินทรัพย์เนี่ยนะครับมีการพัฒนาก็คือมีสินทรัพย์เนี่ยนะมากขึ้นถ้าเทียบกับปี 58 นะครับสินทรัพย์ก็เพิ่มมาก็รวมเท่าไหร่ฮะ 82,000 ล้านอันนี้ล่าสุดนะครับในปี 62 นะครับนะจากปี 58 เนี่ย 79,000 ล้านนะครับก็ถือว่ามีการพัฒนา เรื่องของสินทรัพย์มากขึ้นส่วนหนี้สินนี่นะครับปัจจุบันมีอยู่ 49,000 นะครับล้านบาทนะครับโดยประมาณนะฮะเมื่อเราลบ สินทรัพย์กับหนี้สินออกก็จะได้ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ประมาณ 29,000 ล้านบาทนะก็ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นของส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับนั้นบางท่านถามว่าเราทำไมต้องดูส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับตรงนี้จะ เป็นสิ่งที่บอกว่าบริษัทนะฮะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับแล้วก็เมื่อเราดูจากสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินมาลบกันเนี่ยนะครับบริษัทไหนที่มีส่วนของผู้ถือหุ้นสูงนี่นะครับแสดงว่าหนี้สินเขาน้อยนะครับอันนี้ก็จะมีผลต่อการพิจารณาการลงทุนของเราอย่างยิ่งนะครับนะผมให้ดูรายได้รวมนะครับนะตั้งแต่ปี 58 นะครับ 13,000 ล้านนะครับแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆก็จะมีสูงสุดเนี่ยประมาณปี 59 นะครับ 19,000 ล้านหลังจากนั้นก็ทรงตัวอยู่ประมาณ 11,000 ล้านจนถึง 12,000 ล้านนะครับล่าสุดก็ 13,000 ล้านในปี 62 ก็ถือว่าค่อนข้างทรงตัวแล้วก็แนวโน้มจะดีขึ้นนะครับกำไรสุทธินะครับนะฮะปี 59 ก็จะเป็นปีที่เขาพีคที่สุดนะฮะ 2,800 ล้านนะครับหลังจากนั้นก็ค่อนข้างทรงตัวนะครับนะอยู่ประมาณไม่เกิน 3,200 ล้านนะครับล่าสุดปี 62 เนี่ยก็อยู่ที่ 3,200 ล้านโดยประมาณนะครับกำไรต่อหุ้นก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจพอสมควรก็อยู่ในระดับที่ 0.2 นะครับประมาณนี้ครับฉะนั้นนี่นะครับเราก็ไปดูกราฟทางเทคนิคอีกทีหนึ่งว่า หุ้นตัวนี้มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ผมให้ดูกราฟ day ก่อนนะครับการปรับตัวเป็นขาลงของหุ้นเนี่ยนะครับนานมาโดยตลอดแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีการทำจุดต่ำสุดอยู่นี่นะฮะ ประมาณ ไม่ถึง2บาทประมาณ1บาทกว่าๆตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็มี rebound ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ sideway อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย20วันนะครับปัจจุบันก็อยู่ประมาณ2บาท74สตางค์ก็ขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือเกือบเท่าตัวเลยนะครับ MACD ยังอยู่ในแดนบวกนะครับลักษณะพวกนี้เนี่ยผมมองว่าก็คงจะมีลักษณะของ sideway อยู่ในตำแหน่งเหนือเส้น20วันนะสำหรับกราฟ day นะครับ แต่กราฟ week เนี่ยนะครับท่านสมาชิกมีความน่าสนใจมากนะครับกราฟ week เนี่ยนะครับ มีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ MACD 12นะตัด 26 ขึ้นไปแล้วนะครับในลักษณะนี้เนี่ยก็คาดหมายว่าน่าจะมี ลักษณะของ Golden Cross เกิดขึ้นแล้วนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยนะฮะผมมองว่าน่าจะไปได้อีกนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับมันเกิด Golden Cross นะครับแล้ว MACD มันขึ้นมาเหนือน้ำตรงนี้นะครับ มีโอกาสสูงฮะที่จะทำ เข้าไปใกล้จุดเดิมที่เขาเคยมานะครับนั้นคิดว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับนั้นการลงทุนในระยะกลางระยะยาวนะครับ ถ้าเราเห็น MACD นะครับ 12 นะครับ ตัด 26 ขึ้นเมื่อไหร่ หรือเกิด Golden Cross ในกราฟ Week นี่นะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวระยะกลางนะครับ ได้หมดเลยครับ อันนี้เป็นกราฟมันนะฮะผมเอามาให้ดูว่าจุดตกของเขาเนี่ยนะครับ ตอนแรกนี่ก็ตกมาลึกทีเดียวครับ ตกมาเลย 0.2 ลงมาตรงนี้ครับ คือต่ำกว่า 1.8 นะครับ ซึ่งเป็นโซนสีแดงนะครับ หลังจากนั้นก็มี rebound ขึ้นไป แล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ในโซน 0.5 ลงมาถึง 0.3 ตรงนี้ครับนะครับ ก็มันเป็นลักษณะของ การ rebound ขึ้นไปค่อนข้างรุนแรง ลักษณะแท่งเทียนที่ตกเห็นไหมครับ เรียงเป็นแท่งแดงยาวเลยนะครับ เป็นลักษณะของขาลงนะฮะฉะนั้นถามว่าหุ้นจะฟื้นตัวได้ไหมในระยะยาวนะนี่เป็นกราฟมันนะครับ ก็มองว่าถ้าเราย้อนไปดูกราฟ week นะครับ เห็นไหมครับ กราฟ week มันมีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ดูกราฟมันนะครับนะกราฟมันเนี่ย มีการ rebound ขึ้นไปจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วเกิดแท่งเขียวนะเป็นแท่งเรียกว่า เข้มทีเดียวครับ แล้วก็ แท่งเทียนของเดือนนี้นะครับ มันมีการขึ้นไปแล้วก็ทำ ยก high ยก low ขึ้นไปแล้ว แล้วก็แต่ new high นี้ยังไม่ทำนะครับ ฉะนั้นเราต้องมองว่าในเดือนนี้นะครับ ถ้ามันทำ new high ในตรงนี้ครับ เหนือกว่า 2.9 ขึ้นไป เอาง่ายๆก็คือประมาณตั้งแต่ 3 บาทขึ้นไปเนี่ยเหนือ 2.9 ขึ้นไปเนี่ยครับ ตั้งแต่ 3 บาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นการยก low นะครับ แล้วก็ทำ new high นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกลายเป็น กลับขึ้นไปเป็น หุ้นที่มีการฟื้นตัวนะครับ หรือ reverse ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการขึ้นไปเนี่ยเป็นแค่ technical rebound นะครับ มันก็จะไม่ผ่านแนวต้านบริเวณนี้ครับ 2.94 ตรงนี้ครับ นั้นนักลงทุนจับตาดูให้ดีว่าผ่านหรือไม่ผ่าน 2.94 นะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2.94 นะครับนะแท่งเทียนมันจะ sideway ออกข้างออกไปนะครับ แต่ถามว่าจะทำ new low ใหม่หรือไม่เนี่ย ผมคิดว่าคงจะไม่ เพราะว่าโดย fundamental ของเขาเนี่ย ผมคิดว่า ค่อนข้างดีมากทีเดียวครับสำหรับในเรื่องของ สินทรัพย์ของเขาแล้วก็ในธุรกิจของเขาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับ เพียงแต่ว่า ได้รับผลกระทบพอสมควรในช่วงที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องตามว่าเขาจะฟื้นตัวได้ขนาดไหนหลังจากที่มีการ ล็อกดาวน์เริ่มเปิดทำการต่างๆนะคลายล็อกดาวน์ออกมานะครับ ก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมให้เรียนรู้นะครับด้วยกันก็คือว่าเราจะ ใช้ยังไงกับการที่ MACD เนี่ยครับมันมีการตัดเป็น Golden Cross ในกราฟ Week นะครับแล้วก็เราก็ไปเรียนรู้ว่าเมื่อมีการตัดของเส้น MACD ในกราฟ Week แล้วเนี่ยนะครับกราฟมันจะแสดงออกอย่างไรนะครับนะซึ่งแนวต้านที่ผมให้จับตาดูก็คือ 2.94 ตรงนี้ครับโดยประมาณถ้ามันผ่าน 2.94 ขึ้นไปทำ New High เนี่ยนะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจะได้เรียนรู้เรื่องของกราฟทางเทคนิค แล้วก็ในเรื่องของ Fundamental นะครับสำหรับพื้นฐานของหุ้นตัวนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่ติดใจอะไร เพราะว่าเขาทำธุรกิจค่อนข้างแข็งแกร่งของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ WHA นะครับอยู่ใน Set 50 นะครับ พื้นฐานทางธุรกิจค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า กราฟทางเทคนิคเนี่ยเราต้องเอามาประกอบในการตัดสินใจ แล้วก็การตกของหุ้นเนี่ยค่อนข้างตกลงมาลึกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีการสัญญาณการฟื้นตัวโดยเฉพาะในกราฟ week นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ตรงนั้นไปนะครับนั้นถ้ามี ข้อที่เราอยากจะแชร์หรือว่าแสดงความเห็นก็ inbox มาได้ครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากให้ผมช่วยดูรีวิวหุ้นตัวไหนก็สามารถ inbox เข้ามาไว้ได้นะครับนะถ้ามีเวลาว่างก็จะ ค่อยๆทยอยนะครับรีวิวให้สำหรับทุก คำถามนะครับที่ ท่านสมาชิกส่งมานะครับนะก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งข้อมูลไปให้ท่านที่ คนที่ท่านรักนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนครับ โชคดีในการลงทุนครับ สวัสดีครับ